อี พี แปด อ่า สวัสดี ต้อนรับเข้าสู่ อี พี แปด นะครับ อี พี แปด เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดระเบียบโต๊ะ <laughs> ก็จะหมดแล้วนะ อันนี้ก็จะหมดเรื่องของตัวอักษรแล้วนะ ไม่รู้ว่าทุกคนแบบฝึกฝนไปถึงไหนกันแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวปรับอันนี้ ได้ไหม อืม อ่ะ มา เรามาเริ่มนะ อี พี แปด นี่มีน้อยมาก ตัวอักษรแค่สามตัวเท่านั้น ตัวอักษรแค่สามตัวเท่านั้น อ่ะ ทุกคน ดูพร้อมกันนะ ดูที่อยู่ในวงนะ ตัวแรก ยะ ตัวที่สอง ยุ ตัวที่สาม โย นะ ยะ ยุ โย อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนกันดู ยะ ยุ โย ยะนี่ แปลว่าลูกศรหรือว่าคันธนูนะ ลูกศรหรือว่าคันธนู ตัวยะ อ่า ยะ นะ นี่ มีตรงนี้หน่อยนึง อ่านว่า ยะ วิธีเขียนนะ ฟึบ อ่า ตัวยะ นี่ ง่ายไหม ตัวนี้ง่ายมาก เนาะ เชื่อว่าเออ ง่าย ง่าย ไม่ยาก ไม่ยาก นะ อ่ะ ตัวถัดมา ยุ นะ ยุ เอาตัวสีแดงก่อน ตัวนี้คล้ายๆก้นหอย <laughs> คล้ายๆก้นไหนะ อ่ะ ตัวนี้อ่านว่า ยุ นะ ยุ ยุ วิธีการเขียนก็นี่ตามนี้เลย หก แล้วอันนี้ก็ อ่า มันคล้ายๆกับการเขียนภูกันน่ะ แต่ว่าสมัยนี้ก็ไม่ได้ใช้ภูกันแล้วนะ อ่า ยุ ถัดมาเป็น โย โยนะ โย ง่ายมากสำหรับ แถวพวกเนี้ย โย แถว แถวยะ วรรคยะ อ่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลงก่อนเส้นที่หนึ่ง แล้วก็ สองอ่า โย อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทวนพร้อมกันนะ อันแรก ยะ นะ อีกครั้งหนึ่ง ยะ นะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยะ ยุ อ่ะ ออกเสียงพร้อมกันนะครับ โมจิโด อิเตกุดาไซ นะ โมอิไก อิเตกุดาไซ พูดอีกรอบหนึ่งนะ ยุ ถัดมาเป็นโย นะ โย อ่า ยะ ยุ โย โอเค